สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนาคมเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมาเว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้ามาแล้วเนาะจ้าสองตัวล่างเน้นๆของแอดเปิ้ลเนาะพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งสองตัวล่างกันเพิ่นมีเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า เอ่องวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งเก้าหลายสูตรอย่างเดียวอยู่ที่เก้าเนาะจ้างวดนี้เพิ่นมาแปดสามสองสองพี่น้องจ้าแล้วก็สองหาเนาะจ้าบาทที่นี่เพิ่นสรุปให้ล่างเน้นๆแปดสาม ห้าสอง แปดห้าและแปดสองมักตัวใดแต่ว่าเพิ่นเน้นตัวเดียวคือแปดสามเด้อพี่น้องจากแนวทางของแอดเปิ้ลเนาะจ้ะเพิ่นเน้นๆของเพิ่นก็คือแปดสามเด้อจ้าคันมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเลยอันนี้คือแนวทางของแอดเปิ้ลเนาะ เพิ่นเน้นสอง อ่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอไปเบิ่งเลยสูตรเงินล้านเพิ่น สูตรเงินล้านเพิ่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่สูตรเด่น เด่นสองโตเพิ่นนี่แหละ ล่างมีอยู่ห้าคู่แต่เพิ่นเน้นแปดสามเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดแม่แอดแม่มาแล้วพี่น้อง ล่าสุดแอดแม่บอกว่าวิ่งบนหนึ่งรองศูนย์ว่าซั่นพี่น้องอ่ะมากะจวดจาดอันนี้คือแนวทางเทิงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดใบขาวเนาะค่ะแอดอีคือว่าสั่นใบขาวเพิ่นบอกว่าเด่นสองกับแปด เก้าศูนย์สอง แปดศูนย์สองบนล่างหนึ่งเจ็ด แปดสองและสองศูนย์เม็ดเดียวแปดสามอีกแล้วพี่น้องคันแปดสามมากกะจวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลว่าสั่นเด่นที่สุดก็คือหาหนึ่ง ห้าเก้า ห้าห้า เจ็ดห้าห้า แปดห้าห้าเบิ้ลเด้อว่าสั่นพี่น้องอ่ะมักไปตามสูตรจวดจ้าน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดบอลมหาเฮงบนหนึ่งหนึ่งห้า สองตัวอยู่ที่หนึ่งหนึ่งและหนึ่งห้า อ่าสองตัวล่างพี่น้องจ้าสามแปดพะนะพี่น้องมากระจวดจ้าน้ำเพิ่นได้เลยค่ะ โค้งสุดท้ายสามแปดมาแห้งมากพี่น้องเอาขั้นมากระจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามแปดเลขยายไพศรีจุดทูบเด้อพี่น้องหนึ่งสามแปดเนาะจ้าสามตัวเพิ่นเนาะจ้าหนึ่งแปดสามนี่แหละพี่น้องอ่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางด่วนสั่งล็อกวงในว่าสั่นพี่น้องสั่งล็อกวงในเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าวิ่งสอง เก้าศูนย์ สามแปดมาอีกแล้วพี่น้องติดสามแปดมาสามใบตั้งพัดอ่านมาติดสามแปดเบิดตัวพี่น้องเนาะแล้วก็หนึ่งเก้าสี่ศูนย์เน้นสอง หนึ่งก็สองหก เจ็ดสามแปดและห้าสองหนึ่งว่าสั่น จวดจาดน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องคันมักเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดไก่ป่าของแท้แน่นอนพี่น้องจ้าเพิ่งจะมาเนาะจ้า สองศูนย์สองเอ่อศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง สองเอ่อศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองพี่น้องข้างล่างเจ็ดหนึ่งอ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดและเจ็ดเก้าแอดไก่ป่าของแท้พี่น้องคันมากระจวดค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าแนวทางอ่า ของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะค่ะ อาจารย์เอกสิทธิ์พี่น้องจ้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางอาจารย์เอกสิทธิ์แคปหน้าจอจวดจาดนำเพิ่นได้เลยสิบล่าง แปดศูนย์หก มาโตแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์เพิ่งจะมาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมากระจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขขันน้ำมนต์เพิ่นบอกว่าเจ็ดสามศูนย์กับอ่าศูนย์ เจ็ดสามศูนย์กับศูนย์ อ่ากับเจ็ดสามหนึ่งว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์อยู่บ้านเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอ่า เด่นบนให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไปซีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆรวยสุขผู้สุขคน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า